บานต่อไปก็จะเป็นของร้าน TON.Hamster อันนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ อยากจะบอกว่าตอนที่มาครั้งแรกจริงๆไม่มีฝุ่นเลยนะ แต่ด้วยความที่แอดมินดองรีวิวไว้นานนะ เลยอาจจะเริ่มมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของอาหารผสมนะ ที่ถ้าเรานี่ แอดมินดองมาเดือนนึงเท่านั้นเองค่ะ ซื้อมาตั้งแต่คุณยายบ้านต้นแฮมเนี่ย ผลิตล็อตให้ใหม่ๆเลยนะ ตั้งแต่สิ้นเดือน 9วันนี้วันอะไร สิ้นเดือน 10แค่นั้นเองนะ แอดมินดองสุดๆไปเลย ก็ อันเนี้ย จริงๆ มีซื้อสูตรธรรมดามาด้วยนะ แต่ว่าเด็กๆกินหมดไปแล้ว เฮ้ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่สูตรพรีเมียมนะคะ จะเห็นว่าในสูตรพรีเมียมเนี่ยจะมีอาหารผสมหลากหลายแบรนด์มากที่เรารู้จักกันดีมิซูริ แล้วก็มีนี่ด้วยบีเฟอร์แคร์ ก็คือเป็น lab box ตัวดังที่ breeder เขานิยมใช้กันเลยว่าอย่างนั้น แล้วก็มีพวก ผลไม้ที่อาจจะมีรสหวานหน่อยๆนะ ให้เด็กๆกระตุ้นการอยากทานอาหารมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทให้ดูกันนะ มีดอกอัญชันด้วย บำรุงขนเด็กๆ แล้วก็มี เฮนี่ลูกเกดเหมือนสูตรธรรมดาของบ้านต้นแฮมก็มีลูกเกดเหมือนกันนะ มันก็จะมีแบบพวกธัญพืชราคาแพงในส่วนผสมที่เยอะขึ้นก็คือพวกอัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยนะที่ดูเหมือนจะพรีเมียมกว่าตัวสูตรธรรมดา แล้วก็จะมีอาหารผสมแบรนด์แพงๆเข้ามาด้วยนะ พวก อีฟามิซูริอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เป็นประมาณนี้ของต้นแฮมสูตรพรีเมียมค่ะ